รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
'Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah, yo, all I need is my Lord Cool J and my bike up key. Yeah, you can ride with me. Do
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการคอคนรักรถนะฮะและในสัปดาห์นี้ครับทอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับอีกหนึ่งกิจกรรม extreme นะครับที่เรียกได้ว่าตอนนี้นี่กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยทีเดียวนะฮะกับกิจกรรมที่เรียกว่า FREERUNNING ครับ
There's people in need. Wish I had a million hands so I could reach out to all of you.
FREERUNNING ครับเป็นหนึ่งในกีฬาผาดโผนครับที่ใช้สถานที่ในเมืองนะฮะหรือที่กว้างๆในการโชว์การเคลื่อนไหวครับผ่านโครงสร้างต่างๆครับด้วยการวิ่งแบบผาดโผนบวกกับการหกเขมรตีลังกาครับม้วนหน้าม้วนหลังกันไปนะฮะแบบต่างๆครับคล้ายกับยิมนาสติกนั่นเองครับคุณผู้ชมและที่ที่นิยมเล่นนะครับก็มักจะเป็นสิ่งก่อสร้างต่างๆครับที่เป็นอุปสรรคในการปีนป่ายหรือการกระโดดตีลังกานั่นเองครับและหนึ่งในกลุ่ม FREERUNNING ของเราวันนี้ก็คืออนันต์อันวาอดีตนักร้องหนุ่มน้อยคนนี้ยังจำกันได้ไหมครับ
อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหนี่ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ยโอ้ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอเคฮะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็คือกลุ่มที่เรานัดกันไว้นะฮะกับการเล่น FREERUNNING ในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราถามกันดีกว่าฝั่งนี้กับกลุ่มของ Dark Monkey ครับฝั่งนี้ โอ้โห นี่คุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดีนะฮะอนันต์วาของเราเองกลุ่มนี้คือกลุ่มอะไรครับอนันต์วา
เอ่อทีมเด็กกลุ่มนี้คือทีมฝรั่งนะครับ
ทีมฝรั่ง นี่คุณชื่อนี้เลยเนี่ย
ชื่อนี้เลยครับ
นี่คือฝรั่งคุณก็ตั้งชื่อทีมว่าฝรั่งเลย เออ ง่ายดีเนาะ ง่ายดีนะเอาละครับวันนี้สองกลุ่มนี้ครับที่เราจะได้มาเจอกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราคงจะได้ FREERUNNING ด้วย มาดูซิว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคไหมสองกลุ่ม พร้อมนะ เดี๋ยวเราไปคุยกันฝั่งนู้นดีกว่าไหม เอาละคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะฮะเราก็มานั่งอยู่กับสองกลุ่มนะฮะที่ถือว่าน่าจะเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เป็นผู้เริ่มนะฮะในส่วนของการเล่น FREERUNNING นะครับฝั่งนี้นี่คุณเริ่มต้นเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงบ้างฮะ
ผมเล่นเล่นห้าปีที่แล้วครับ
ห้าปีที่แล้ว
เริ่มเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย เล่นคนเดียว
อ๋อ
มีคนเดินผ่านก็เข้ามาสองคนสามคนสี่คนจนมีกลุ่มใหญ่ๆ
คราวนี้มาถึงฝั่งนี้บ้างครับอนันต์ครับจุดเริ่มต้นของ FREERUNNING ในกลุ่มฝรั่งของคุณเนี่ยมันเริ่มยังไง
ก็อันนั้นก็เริ่มเล่นประมาณเหมือนกับมัสเล่นประมาณห้าปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย
ฮะ
ก็เจอกับพวกคนออสเตรเลียพวกนี้
ครับ
แล้วก็เริ่มซ้อมด้วยกันนะครับ
อ่าฮะ
ก็คือแบบว่ามาเป็นเพื่อนกันตั้งประมาณห้าปีแล้วอ่ะ
คราวนี้ถึงตาทอมบ้างดีกว่าอยากลองอ่ะ ได้ไหมผมอยากลอง
ตีลังกาสองรอบเลย
โอ้โหตีลังกาเลยเฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยโยน
เอาง่ายๆก่อนได้ไหมเอาง่ายๆก่อนได้ไหม
เอาละครับคุณผู้ชม FREERUNNING วันนี้มันแน่ๆครับ
Free running นะครับก็คือเป็นกีฬาที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การแบบว่ากระโดดแล้วใช้มือช่วยผัน
อืม
นี่คือ vault แบบหลาย ๆ สไตล์
อ่าฮะ
หมุนหรือตรงหรือใหญ่ ๆ อะไรแบบนั้น ที่ง่ายที่สุดที่เราจะสอนตอนนี้เขาเรียกว่า
ครับ
lazy vault นะครับเกียร์
บอกขี้เกียจคือขี้เกียจอะผมขี้เกียจอะงั้นโชว์เลยมา
ง่ายๆมาก
ปึ๊บ โอแค่นี้เลยเหรอ
แค่นั้นแหละ
ขี้เกียจเลยเหรอ
เกียร์
อย่างนี้เหรอ เออ ได้ ได้ต่อไป
ต่อไปนะครับคือ safety roll นะครับ
ครับ
กระโดดจากไกลๆหลายแบบก็คือต้องฝึกแบบว่ากระโดดไปไกลแล้วก็แบบว่าต้องฝึกรับน้ำหนักตัวเองนะครับ
ฮะ อ่าอ่าลองดู
safety roll คือ
ครับผม
กระโดดจากที่สูง
ครับ
คอเอ้ยงอเข่าปุ้ม
ครับ
เอามือลง งอเข่า
งอเข่า
วางมือ
วางมือ
หนึ่งสองให้
เอ้ยได้ไหมได้ไหม
แม่คุณผู้ชมครับลีลาการโชว์ FREERUNNING ของทั้งสองทีมครับถือว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
แป๊บ ภารกิจของเราในวันนี้ครับแน่นอนว่าเรามีรถให้หนึ่งคันแน่นอนทั้งสองกลุ่มจะต้อง FREERUNNING กับรถคันนี้ ได้ไหม
ได้ง่ายครับ
โอเคพร้อมแล้วก็ลุยเลย go เฮ้ยโอ้โห โอ้โห อังปากเลยเมื่อกี้ เห็นเปล่าเอาละตอนนี้นะเรียกได้ว่า ถือว่าเป็นการโชว์ที่สุดยอดเลยนะโหตบมือให้เลยดีกว่าโอ้สุดยอดโอ้ เอาละครับตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจแรกนะฮะตอนนี้ถือว่าธรรมดาอยู่
ครับผม
แน่นอนว่าเขาบอกว่าเคยลองมาแล้วถามดีกว่ามีที่ไหนไหมนันที่เราอยากจะไปเล่น
เอ่อที่สูงสูงตึก urban urban อันตรายนิดหน่อยนะครับก็เลยแบบว่าอยากไปฝึกเอ่อลองเล่นที่ตึกร้างที่ไหนก็ได้นะครับ
ครับ ที่ไหนก็ได้เหรอ
ครับผม
จริงหรือเปล่าโอเคงั้นไปว่าอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจัดให้เลยครับแน่นอนว่าพวกเราทุกคนเดี๋ยวไปด้วยกันเลยเดี๋ยวเราจัดที่ว่างเป็นตึกร้างไม่ไกลที่อะไรฮะโดยที่ให้พวกเราไป FREERUNNING กันที่นู่นใส่ให้เต็มที่เลยฮะมีเท่าไหร่ใส่หมดพร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขึ้นรถเลยดีกว่าคันนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปลุยไป Come on, go
เอาละครับคุณผู้ชม เมื่ออนันต์ขอมาครับ รายการเราก็จัดให้ครับ
เอาละตอนนี้เรามาอยู่บนรถนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเรากำลังจะไปทำภารกิจต่อไปกัน ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวคุยกับนายก่อนเลยดีกว่านะสำหรับในส่วนของการเล่น
ได้เลยครับ
FREERUNNING เนี่ยครับถามนิดนึงว่าเคยเจออุบัติเหตุบ้างนะสำหรับอนันต์เอง
ก็เคยนะครับเอ่อแต่จริงๆมันมีอาทิตย์อุบัติเหตุตอนเริ่มเล่นตอนแรกมากที่สุดนะครับตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าแบบว่ารู้ร่างกายตัวเองแล้วรู้ว่าทำเอ่อทำท่าแบบไหนเราก็ save ตัวเองได้นะครับ
มาถึงแล้วครับ ตึกร้างที่ทางรายการจัดให้กับกลุ่ม FREERUNNING สูงไม่เบาเลยนะครับ
ปีนเลยอ่ะ
ปีนเลย
โอเคงั้นจัดเลยดีกว่าปีนเข้าเลยลุยไป
ในเมื่อมันเป็นตึกร้างนะฮะ วิธีการเข้าก็ต้องไม่ธรรมดาแบบนี้แหละครับ
มาเจอสถานที่ใหม่ๆอย่างนี้เขาต้องสำรวจพื้นที่ก่อนว่ามันสามารถไปได้ตรงไหนเขาจะเล่นท่าได้ตรงไหนดีไหมนะว่าเจ๋งดิ มัน
โอ้โหหวาดเสียวจริงๆครับ การเล่นแบบนี้นะฮะ ต้องมีการฝึกฝนมาก่อนนะครับ น้องๆ หนูๆ ดูแล้วอย่าไปทำตามนะครับ
สามหนุ่มจากรามังกี้เขาบอกเขาอยากลองบ้าง
ขนาดของความสูงครับ โอ้โห มีไม่ต่ำกว่า สี่ เมตรแน่นอนครับ ลงไม่ดีแขนขาหักได้แน่ๆนะครับคุณผู้ชม สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ เด็กไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้น ยี่สิบห้า แล้วดูสิ สูงมาก เอาละตอนนี้นะครับผมคุณผู้ชมเรามาอยู่บนตึกสูง ยี่สิบแปด ชั้นครับ แล้วก็แน่นอนว่าตึกนี้เป็นตึกร้างไม่มีใคร
ครับผม
เอาละมาดูดีกว่าว่าพื้นที่บนนี้เขาจะสามารถทำอะไรได้บ้าง เขาจะโชว์ลีลายังไงกับพื้นที่ที่เราจัดให้ในวันนี้บนตึกร้างแห่งนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละคุณผู้ชมครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะกับการ FREERUNNING บนตึกร้างนะฮะที่เราจัดให้แบบเต็มๆเลยนะฮะกับกับอนันต์แล้วก็รวมไปถึงทีมดามังกี้ด้วยนะที่อยากจะมาที่ตึกร้างจัดให้วันนี้มาเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างสำหรับอนันต์รู้สึกไงบ้างครับ
สนุกมากเลยครับแบบว่าได้เล่นแบบว่าที่สูงๆแบบนี้แบบว่าได้ลงมาก
ได้ลงมาใช้แล้วดามังกี้ฮะเป็นไงบ้างครับ
ยิงสุดยิงเสียว
ยิ่งสูงยิ่งเสียวนะจริงๆแล้วฮะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคอคนรักรถในสัปดาห์นี้นะครับกับกีฬา FREERUNNING ครับแน่นอนใครที่อยากจะเล่นนะฮะก็ลองแวะเวียนเข้าไปดูใน YouTube ก่อนได้นะวันนี้เวลาของรายการของคนรักรถคนจะหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่ได้ในวันจันทร์หน้าห้าทุ่มครึ่งทางททบห้าแห่งนี้ครับวันนี้เราทั้งหมดคงต้องลาไปก่อนไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
แล้ว
เหนื่อยแล้วงั้นลาแล้วสวัสดีครับ